น้องกำไรเป็นอะไร หนูทำอะไร หนูจะทำอะไร หนูจะปีนขึ้นมาทำไมหืมโต๊ะแม่จะพังไว้นั่นจานก็แตกไปแล้วใบหนึ่งแล้วนะหืมแม่รู้ว่ามันรก ทำไงได้ล่ะ มันรก ลงมากำไรลงมาหืมแม่รู้ว่ามันรกค่ะ หนูก็ลงมาสิคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นความรกของแม่เหรอหืมลงมาสิคะ กำไร จุ๊บจุ๊บ จะไปดมหาอะไร ลงมา ปลาทูอยู่ในตู้ หิวละสิ หิวละสิ ลกลกลก <laughs> หาใหญ่เลยดม ดม หอม หอมปลาทู หอมปลาทูค่ะ กำไรหอมปลาทูค่ะ จานปลาทูอยู่ในตู้